วิธีการหา Nolan Card 1,500 ถึง 3,000 ใบ เพื่อไปลุ้นการ์ดบอสอย่าง Moonlight Flower ที่มีมูลค่าถึง 2,000 กว่าล้าน ถ้าได้มาพลิกชีวิตกันเลยทีเดียว สวัสดีครับผมมิสเตอร์ซิเวอร์ในเกม Ragnarok M Classic ตัวช่วยสำคัญสำหรับคอเกมสายฟาร์ม UgPhone UgPhone จะเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์เหมือนเรามีมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถเล่นปล่อยบอท auto farm ได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ และราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจที่ผมแนะนำจะเป็นตัว GVIP ซึ่งราคาเนี่ยจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 2 บาทเท่านั้น แต่ตัว GVIP เขาจะมีประสิทธิภาพการใช้งานที่ดีมากยิ่งขึ้น ยังไงผมก็แนะนำให้ดาวน์โหลดมาใช้กันดูนะครับสำหรับ UgPhone ซึ่งเพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะ เพื่อเอาส่วนลด 20 บาทต่อครั้ง คอเกมสายฟาร์มปล่อยบอทไม่ควรพลาด UgPhone อย่างที่รู้กันว่าการ์ดบอสแต่ละใบเนี่ยก็จะมีมูลค่าหลายร้อยล้าน M แต่จะขายออกหรือเปล่านั้นก็อีกเรื่องหนึ่งบางการ์ดบอส MVP ก็อาจจะราคาไม่แพง แต่บางการ์ดบอส MVP ก็จะมีมูลค่าสูงถึง 2,000 กว่าล้าน เหมาะมากสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการเซนีจำนวนมหาศาล แต่การที่เราจะได้การ์ดบอสมานอกจากการล่าบอสแล้ว เรายังสามารถทำการสร้าง หรือเราจะสุ่มการ์ดด้วย Nolan Card อันนี้ก็ต้องลุ้นเอานะครับว่าเราจะได้การ์ดบอสหรืออาจจะเป็นพวกการ์ดมินิบอสและเราจะหา Nolan Card ได้จากไหนล่ะ พูดถึงสายฟรีก่อนละกันนะครับ ในการที่เราจะหา Nolan Card เพียงแค่เราดาวน์โหลดเกม จนเสร็จสิ้นเราก็จะได้รับ Nolan Card 300 เซนีอีก 300,000 เราสามารถดาวน์โหลดไปด้วยระหว่างเล่นได้เลย ตรงนั้นเราจะได้ 300 แล้วใช่ไหมครับ ต่อมาให้เราทำการใส่โค้ด โดยเข้าไปที่ตั้งค่า เลือกลงมาด้านล่างสุด เอาโค้ดที่มี 10 โค้ดไปใส่ ซึ่งในโค้ดพวกนี้ก็จะมีพวก Nolan Card 150 อันนี้ 150 นี่อีก 150 และนี่อีก 200 ตรงนี้อีก 150 และตรงนี้อีก 150 โดยเราก็จะได้โดยรวมจากโค้ดนะครับ อยู่ที่ 950 ด้วยกัน นอกจากเราจะมีโค้ด Discord เราก็จะได้รับเพิ่มเติมอีก 100 และเรายังสามารถหาเพิ่มเติมได้จากกลุ่มชน เพียงแค่เรากดไปเนี่ย เหมือนเราไปติดตามพวก Discord Facebook อะไรพวกนี้ เราก็จะได้รับเพิ่มเติมอีกตรงนี้อย่างละ 50 ก็จะเป็น 100 โดยเราก็จะมี 1,350 แต่แน่นอนมันจะไม่พอนะครับ จริงๆแล้วเพื่อนๆน่ะควรจะต้องไปเก็บให้เลเวล 20 ด้วย เพราะว่าถ้าเราเก็บเลเวลถึง 20 ปุ๊บ เราก็จะสามารถหาเซนีได้เพิ่มเติม จากตรงคำถามเลเวล 10 ตรงนี้ถ้าเราทำภารกิจที่ได้เซนีนะครับเขาจะมีอยู่ 6 ภารกิจ ภารกิจละ 200,000 ก็จะได้อยู่ที่1,200,000 และถ้าเราทำตรงเลเวล 20 อีก อันนี้ก็จะมีอีก 4 ภารกิจ ซึ่งก็จะทำให้เราได้อีก 800,000 โดยรวม 2 เมนูตรงเนี้ยก็จะได้อยู่ที่ 2 ล้าน ถ้าเรามีเงินแล้วปุ๊บ เราก็มาร้านค้าที่กลางพอนเทล่าจากตรงนี้นะครับ เลือกคุยกับ NPC ตัวนี้ เราก็เข้าสู่ร้านค้าผจญภัยทำการซื้อ Nolan Card ลด 50% 1 ครั้ง แล้วก็ซื้ออันนี้อีก แต่ในช่วงการเดิน quest กว่าที่เราจะไปถึงเลเวล 20 ด้วยแล้ว แล้วก็ quest ตรงวาคิรีนะครับที่เขาจะให้เราตอบคำถามเป็น O X O O เราก็จะได้ Nolan Card มาอีก 50 ด้วยกัน ตอนเลเวล 10 กว่าๆเงินก็จะพอดีในการที่เราจะสังเคราะห์การ์ดไปด้วย ถ้าเราไม่ได้ใช้แบบสุรุ่ยสุร่ายนะครับ หรือถ้าขาดเหลือจริงๆเนี่ยสามารถไปเดินเปิดหีบเปิดกล่องเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยได้ ซึ่งก็จะทำให้เราได้ 1,500 โดยที่เราไม่ต้องเติม แต่ในกรณีที่เพื่อนๆอยากจะลุ้นดวงเพิ่มเติม ในช่วงตอนที่เราใส่โค้ดแล้วรับของจากจดหมายมาใช่ไหมครับ เราจะมีได้กล่องลุ้นพวกของลุ้นพวกไอเทม บางทีเราอาจจะได้อัลบั้มการ์ดเป็นการ์ดระดับสูงจากตรงนี้ หรือจะเป็นพวกอุปกรณ์ที่มีมูลค่าเราค่อยเล่น ID นั้น เป็นตัวละครเด็กเสริมเพิ่มเติมไปได้นะครับเนี่ยเวลาเราเปิดอย่างเงี้ยก็อาจจะได้ลุ้นของอื่นๆอีกมากมาย บางทีก็อาจจะได้เป็น Nolan Card มาด้วยนะครับ เพิ่มเสริมเข้าไป ขึ้นอยู่กับว่าเราจะได้อะไรเนี่ยแหละ ก็มาลุ้นตรงนี้เพิ่มนะครับเนี่ยมันจะลุ้นหลาย ๆ อย่าง อย่างนี้ก็คือดวงเกลือนะครับ ถ้าดวงดีบางทีเราอาจจะได้อัลบั้มการ์ด อย่างตัวนี้ก็ได้อัลบั้มการ์ดมา แต่เปิดดวงเกลือหน่อย ได้เป็นการ์ดแค่สีฟ้านะครับ Dark Tip มูลค่าก็เลยจะอยู่แค่ 1 ล้านหน่อยๆเท่านั้น และถ้าเราอยากจะหา Nolan Card วันแรก ๆ ให้ได้มากกว่า 1,500 อยู่ที่ 3,000 บวกๆทำยังไง อันนี้จะเหมาะกับคนที่เติมนะครับ ก่อนอื่นก็ให้เพื่อนๆ มาหาตรงนี้นะคาฟ้าบัตรเพิ่มเลเวลคาฟ้า Adventure Log เราก็ทำการกดใช้ไปได้เลยนะครับ เพราะว่าเราจะมีอยู่ 15 ใบ จากนั้นเราก็กดเข้ามาที่ Adventure Log จากตรงนี้การ์ด1ใบจะเพิ่มได้1เลเวล ถ้าเรามี 15 ใบ เราสามารถปลดได้จนถึงเลเวล 15 พร้อมกับกล่องที่เราจะได้ลุ้นของอื่นๆ และก็เซนีอีกเยอะเลย หลักๆเลยก็คือเราต้องเติมนะครับเขาก็จะมีอยู่ 2 แพ็กเกจ เราก็เติมอันนี้ก่อนแล้วค่อยมาเติมอันนี้ต่อ เพราะยังไงเราก็ต้องเติม 2 แพ็กเกจอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราจะปลดแค่แถวเดียว มันก็จะได้แค่แถวเดียว แต่ถ้าเราปลดท้องแถวก็จะได้ 2 แถว ตรงนี้จะทำให้เราได้ Nolan Card และก็เซนีอย่างที่เกริ่นรวมถึงเป็นพวกแฟชั่นอื่นๆ อีกด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะมันจะมีพวก stamina ที่จะทำให้เราเลเวลได้ไวมากยิ่งขึ้น เวลาเราไปลงดันเราจะได้ EP เยอะจากตรงนี้นะครับ บางคนเก็บเลเวลวันเดียวถึง 75 ได้เลย ก็เพราะจากการเติมพาร์ทนี่แหละ ซึ่งถ้าเราทำภารกิจด้วยแล้วนะครับเลเวลก็จะอยู่ประมาณ 20ถึง22 นะครับ ส่วนเลเวลที่เหลือเราสามารถซื้อเพิ่มเติมได้ โดยใช้เซนี แต่มันจะเปลืองเซนีนะ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ1เลเวล1ล้าน แต่เผื่อใครอยากจะรีบทำของรีบหาของทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่เลยนะครับ สามารถทำได้เหมือนกัน ทีนี้ก็จะขึ้นอยู่กับดวงของเราหลักๆ แล้วล่ะ ว่าเราจะได้การ์ดไปไหนนะครับ จริงๆอ่ะเล่นให้ 20 หน่อยๆ ก็ได้ครับ แล้วก็ไปลุ้นการ์ดบอสเอา อันเนี้ยจะเหมาะกับคนที่ไม่ต้องลงทุนเยอะ แล้วก็ยังได้ลุ้นเงินหลายหมื่น เพราะว่าถ้าเป็นการ์ด Moonlight อย่างน้อยๆ20,000 ขึ้นได้นะครับ เวลาเราขายทั้ง ID หรือขายยก ID หรืออาจจะมีหย่อนหน่อยเล็กน้อย ส่วนการ์ดใบอื่นก็ตามสภาพ ยิ่งเราทำไวยิ่งดี แต่ถ้าใคร advance มากหน่อย เติมพาร์ทแล้วก็มาทำการลุ้นแบบนั้นก็ได้นะครับ แต่ผมว่ามันค่อนข้างเปลือง เราก็ไปตัดสินใจเอาแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมมาลองเปิดสุ่มให้ดู ต้องบอกว่าผสานลุ้นดวงการ์ดแห่งโชคชะตา ว่าจะได้การ์ด MVP ไหม จัดไป Moonlight ได้การ์ดมา1ใบนะครับทริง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  ซึบ ซึบ รู้เรื่อง <laughs> Clock Tower อาศัยเวท mini boss และเป็นการ์ดที่ราคาไม่ค่อยแพงด้วยนะ อยู่ประมาณ 34 ล้านนะครับ เพราะโดยส่วนมากการ์ด mini boss ราคาของเขาจะสูงอยู่แล้วอย่างอนุบิสนี่ 40 กว่าล้าน อย่างนี้ 50 นะครับ การ์ดดาบ 22 ล้าน การ์ดตัวนี้ 34 ล้าน นี่ 34 ล้าน Mutant Dragon 24 ล้านนะครับ การ์ดต้นไม้ 48 ล้าน การ์ด Ghost น่าจะ 50 นะครับ การ์ดตะกแตน 40 กว่าล้าน แต่ละการ์ดมีราคาไม่เหมือนกันเนาะ แต่ถ้าเป็นการ์ด MVP นี่คือ โอ้โห ราคาเดือดนะครับ จริง ก็มาลุ้น ID ของเราได้ว่า ID นั้นเราจะได้เล่นไหม หรือว่าจะได้ไปต่อหรือเปล่า แต่อย่างที่เกริ่นถ้าได้ Moonlight มาก็ขาย ตอนนี้ตัวเด็กก็ถึงเลเวล 20 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มารับเงินจาก quest หน่อยแล้วกัน จิบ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 แล้วก็เพิ่มเลเวล skill อีกสักนิดนึงปั๊บ จากนั้นก็มากดรับ Zeny นะครับเพียงเท่านี้ก็น่าจะพอแล้วมั้ง เราก็มานี่เลยร้านค้าผจญภัยนะครับ เราก็ทำการซื้อ แล้วก็ซื้อ ตรงนี้1 ล้านนะครับ เห็นไหมมันก็จะพอ เราก็ไปทำการ์ดบอส ในตัวเด็กตัวรองเลเวล 20 ก็ลุ้นไปครับ ได้ MVP ไหมนะ จัดไป ลองสร้างกันดู ดูหน่อยสิ ต่อให้ไม่ได้การ์ด Moonlight ก็ยัง ได้การ์ดอื่นๆมาขายนะครับ ประมาณนั้น โอ้โห แต่อันนี้ <laughs> ราคาเท่าไหร่วะ เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะครับ ไหนว่า อันนี้ ราคาอยู่ที่ 34 ล้านด้วยกัน จากนั้นเราก็เข้าไปที่ตลาดเลยครับ คุยกับพ่อแว่นดำ แล้วก็เข้าตลาด ฉันต้องการขาย แล้วก็กดทำการขาย อย่างน้อยการ์ดใบหนึ่งก็น่าจะได้อยู่แล้วนะครับ ประมาณ 20 กว่าล้าน อย่างน้อยๆนะ ต่อ 1 ตัวละคร ถ้าขยันทำหน่อยก็ได้หลาย ส่วนจะถ่ายเงินให้ตัวละครหลักยังไง อันนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันแล้วกันเนาะ ฉะนั้นสำหรับใน part นี้ก็มาแนะนำประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อย ยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หน่อยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาชมไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไปแล้วครับ